ROLEX จากความฝันที่ไม่มีใครเชื่อสู่ตำนานแห่งเวลา ในตอนต้นศตวรรษที่ 20 ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โลกเราเนี่ยยังยึดติดกับนาฬิกาแบบพกพาอยู่ และที่สำคัญครับเขามองว่านาฬิกาแบบพกพาเนี่ยมันเป็นของเล่นสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย เพราะว่าไม่มีใครเชื่อว่ามันจะทนทานและเที่ยงตรงเท่ากับนาฬิกาแบบพกพาได้ในยุคสมัยนั้น แต่ครับฮานส์วิสดอฟครับหนุ่มชาวเยอรมันคิดต่างออกไป ในปี 1905 ครับฮานส์วิสดอฟได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อว่า Wilsdorf and Davis ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษกรุงลอนดอน พร้อมกับความฝันอันใหญ่ยิ่งของเขาที่จะสร้างนาฬิกาข้อมือที่มีความเที่ยงตรงทนทานและสวยหรูเท่ากับนาฬิกาพกพาในสมัยนั้น และตั้งแต่นั้นมาครับ ROLEX ก็ถือกำเนิดขึ้น ในปี 1908 ครับฮานส์วิสดอฟได้จดทะเบียนชื่อว่า ROLEX ซึ่งเป็นชื่อที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองให้มีความสั้นกระชับและออกเสียงได้ง่ายทุกภาษา จากนั้นครับเขาก็ได้ย้ายบริษัท Wilsdorf and Davis จากประเทศอังกฤษไปสู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่แหล่งผลิตนาฬิกาชั้นนำของโลก และวิสดอฟครับได้เริ่มต้นปฏิวัติวงการนาฬิกา แต่เส้นทางไม่ได้ง่ายเลยครับ ในปี 1910 ครับ ROLEX เป็นนาฬิกาข้อมือเรือนแรกที่ได้รับ Chronometer Certification ครับ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ได้ว่านาฬิกาข้อมือของฮานส์วิสดอฟเนี่ยมีความแม่นยำและเที่ยงตรง ไม่แพ้นาฬิกาแบบพกพาเลย ในปี 1926 นะครับ Rolex Oyster ครับ คือนาฬิกากันน้ำเรือนแรกของโลก แต่ยังไงก็ตามครับ ก็ไม่มีลูกค้าคนไหนเชื่อเลยว่ามันจะกันน้ำได้จริง วิสดอฟครับก็ได้คิดค้นกลยุทธ์ทางการตลาดขึ้นมาก็คือการให้นักกีฬาว่ายน้ำในสมัยนั้นชาวอังกฤษที่ชื่อว่า Mercedes Grice ใส่นาฬิกา Rolex Oyster ของเขาครับว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษครับหลังจากที่เขาว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่านาฬิกาของเขาเนี่ยอยู่ในน้ำได้หลายชั่วโมง แล้วก็ทุกอย่างของนาฬิกายังคงเดินเป็นปกติ และรุ่งขึ้นวันต่อมาครับ ROLEX ก็ได้ประกาศศักดาความสำเร็จของเขากับ Rolex Oyster เต็มหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ของประเทศอังกฤษณตอนนั้น แต่ความสำเร็จมันก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับวิสดอฟครับเส้นทางของเขาไม่ได้โรยไปด้วยดอกไม้และกลีบกุหลาบ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้น นักบินฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ ROLEX เกือบทุกคน แต่เมื่อเขาต้องตกเป็นเชลยศึกนาฬิกา ROLEX พวกนั้นก็ต้องถูกยึดไปตามระเบียบ หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ซาซาลงแล้ววิสดอฟครับมีข้อเสนอให้เชลยศึกสามารถขอนาฬิกา ROLEX ได้แบบฟรีๆฟังไม่ผิดครับฟรีๆแต่นี่ไม่ใช่แค่ความใจดีของเขาอย่างเดียวนะฮะวิสดอฟเขาคิดไกลไปกว่านั้น เพราะทุกอย่างที่เขาทำไปมันคือกลยุทธ์ของการตลาด ที่ทำให้ ROLEX เป็นแบรนด์แห่งความภาคภูมิใจของเหล่าทหาร หลังจากนั้นครับผู้คนก็ได้มอง ROLEX เปลี่ยนไป จากนาฬิกาข้อมือที่ไม่มีใครเชื่อ สู่สัญลักษณ์แห่งการผจญภัย ปี 1953 ครับเซอร์เอ็ดมุนด์ฮิลารีและเทนซินนอร์เกได้สวม Rolex Explorer พิชิตเขาเอเวอเรสต์ในปี 1960 ครับ Rolex Deep Sea Special ดำดิ่งลึกลงไปในมหาสมุทรมากกว่า 10,000 เมตร ฟังไม่ผิดครับ มากกว่า 10,000 เมตร สู่ก้นบึ้งมหาสมุทรแปซิฟิก น่าทึ่งใช่ไหมครับ แต่ความน่าทึ่งยังไม่จบครับ ในปี 1963 ROLEX เปิดตัวรุ่นเดโทนานาฬิกาที่กลายเป็นไอคอนแห่งวงการแข่งรถ และหลังจากนั้นมาครับ ROLEX จากจุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครเชื่อ ก็กลายเป็นแบรนด์นาฬิกาหรูอันดับหนึ่งของโลก นอกจากนวัตกรรมและคุณภาพ ROLEX ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ หากคุณมี ROLEX อยู่บนข้อมือ คุณจงรู้ไว้เลยครับว่านั่นไม่ใช่แค่นาฬิกา แต่คุณกำลังสวมใส่